สังเกตเบิ่งผิวบักกูดนะคะ เขาก็ เบิ่งแล้วก็ปลอดภัยดีค่ะท่านผู้ชม เป็นที่พอใจนะคะ นี่ค่ะ ต้นบักกูดต้นใหญ่ใบดกลูกดกนะคะ นี่ค่ะ มีลูกให้เก็บตลอดปีค่ะ เพิ่นก็แตกยอดแตกใบของเพิ่นไปค่ะ เพิ่นแข็งแรงแฮง ค่ะครูหนูเพียรก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ชมที่อยากมีต้นมะกรูดไว้ในสวนสักต้นหนึ่งนะคะ อยากได้ต้นใหญ่ๆใบดกใบหนา มีหน่วยดกๆ แล้วก็หล่นให้เฮาเก็บได้คู่มือค่ะท่านผู้ชมครูหนูเพียรก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าใส่อีหยังปลูกใส่กิ่งหรือใส่เมล็ดนะคะ ปลูกอยู่ดนปานใดจังสิเป็นหน่วยนะคะ แล้วพอเพิ่นเป็นหน่วยแล้วถ้าเฮาบ่บำรุงหน่วยของเพิ่นก็จะน้อยลงน้อยลงเฮ็ดจังใดหน่วยบักกูดจังสิใหญ่อยู่ตลอดเวลาเฮาสิมีการบำรุงจังใดนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรวิถีพอเพียงสิพาท่านผู้ชมมาเก็บบักกูดนะคะบักกูดครูหนูเพียรต้นใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นหน่วยแล้วบ่ได้เก็บมาหลายมื้อแล้วต้นบักกูดที่โตเต็มที่แบบนี้นะคะเฮาก็สามารถเก็บหน่วยเพิ่นได้ตลอดปีเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นต้นบักกูดที่มีหน่วยดกอยู่พอสมควรนะคะท่านผู้ชม มีหน่วยดกแล้วก็ใบหนานะคะ อันนี้ขนาดว่าบ่ค่อยได้บำรุงเนาะ ช่วงต้นปีนี่ครูหนูเพียรบำรุงแบบเต็มที่เลยเพิ่นสิหน่วยใหญ่เลยค่ะ ได้แล้วเราก็จะเอาไปล้าง คือล้างให้น้ำให้ไหลผ่านทีละชิ้นละชิ้นแบบนี้มันจะสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมก็จะได้บักกูดที่สะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะน่ากินน่าใช้นะคะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ต้นบักกูดที่ให้หน่วยหลายๆแบบนี้ เราไปเบิ่งกันค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งต้นบักกูดต้นใหญ่ของครูหนูเพียร ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมกดติดตามไว้เลยนะคะ มีคลิปดีๆเทคนิคดีๆก็สิส่งไปให้ท่านผู้ชมคือเก่านะคะ กดกระดิ่งนำนะคะ และระบบก็จะส่งคลิปใหม่ของครูหนูเพียรไปให้ท่านผู้ชมอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ นี่ค่ะต้นบักกูดต้นใหญ่ที่ครูหนูเพียรภาคภูมิใจนะคะ มันจะเกิดเป็นคู่กันสองต้นค่ะท่านผู้ชม สูงประมาณสักห้าถึงหกเมตรนะคะ เป็นต้นบักกูดที่เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ เฮาอาจจะเอาตอนกิ่งก็ได้นะคะ จะเพาะด้วยเมล็ดก็ได้นะคะ ต้นบักกูดต้นใหญ่ใบดกลูกดกนะคะ นี่ค่ะ มีลูกให้เก็บตลอดปีค่ะ บักกูดคู่นี้นะคะ ครูหนูเพียรปลูกเป็นคู่นะคะ ใส่เมล็ดปลูก เขาก็จะเป็นหน่วยเมื่ออายุห้าปีค่ะท่านผู้ชม คือตอนนี้แปดปีแล้วก็เป็นหน่วยมาแล้วสามปีค่ะ ต้นบักกูดที่ปลูกด้วยเมล็ดจะมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะเลื่อนเติบโตต้นใหญ่ได้ดีกว่าต้นบักกูดที่ปลูกด้วยกิ่งนะคะ ต้นมะกรูดเขามักแสงแดดนะคะท่านผู้ชมเบิ่งท้องฟ้านำค่ะ ถ้าแดดได้ตลอดมื้อเป็นการดีเลยค่ะ แต่ว่าต้นมะกรูดครูหนูเพียรนี่จะรับแสงอยู่ประมาณครึ่งมื้อนะคะ เป็นช่วงเช้านี่ก็จะได้รับบ่หลายแต่ก็ได้รับอยู่ พอช่วงบ่ายนี่จะรับเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชม จนถึงค่ำเลยนะคะ นี่ค่ะท้องฟ้านี่ค่ะ แล้วก็การปลูกพืชก็ให้มีพี่เลี้ยงให้มีที่เพิงพานะคะ พี่เลี้ยงที่เพิงพาของต้นมะกรูดตอนนี้ก็คือต้นกล้วยตีบน้อยของครูหนูเพียรนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เวลามีลมเพลมพัดฟ้าฝนมาเพิ่นก็จะเพิงกันค่ะ ต้นมะกรูดก็จะบ่ล้ม ต้นกล้วยก็จะบ่ล้มนะคะ เพราะว่าเพิ่นเพิงพาอาศัยกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะอยากให้เบิ่งนะคะ ว่าบักกูดครูหนูเพียรที่อยู่เทิงต้น ใบบักกูดที่อยู่เทิงต้นมันเป็นลักษณะจั่งใดนะคะ ใบจบใบงามส่ำใดนะคะสิต่อยลงมาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม เอาหน่วยลงมาก่อน หน่วยเพิ่นหล่นเกือบสิเบิดแล้วค่ะท่านผู้ชมคะมันจะเป็นรอบๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่หน่วยมะกรูดลงมาแล้วนะคะ เห็นบ่คะ หน่วยมะกรูดไหนไปเบิ่งไกลๆก่อน นี่ค่ะหน่วยนี่ถือว่าใหญ่นะคะนี่ เดี๋ยวเอาอีก เอาอีก เอาอีก มีอีกไหม ใบสาวข่อยสิฮอดบ่นี่ นี่ค่ะ อย่าพึ่งหล่นเด้อ แซงนี่ สามหน่วยหล่นลงหมดแล้ว หล่นลงหมดแล้ว สามหน่วยนะคะ หล่นลงหมดแล้ว เอาที่นี่ เอาใบมาเบิ่งบัดทีนี้ว่าใบงามบ่ ใบมะกรูดที่อยู่ข้างเทิงนี่งามบ่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือปัญหาของต้นมะกรูดที่อยู่สูงเวลาเราอยากเก็บใบนะคะท่านผู้ชมมันก็มีปัญหาจั่งซี้ ครูหนูเพียรก็เลยต้องมีการ เอนต้นมะกรูด ลงมา นี่นะคะ นี่คือ ใบมะกรูดที่อยู่ข้างบนนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ลงมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วนะคะ เพิ่นก็แตกยอดแตกใบของเพิ่นไปค่ะ เพิ่นแข็งแรงแฮง นี่นะคะ นี่ค่ะ อุ้ยงามอยู่เนาะ ก็ต้องต่อยลงมาจังเห็นนี่ครูหนูเพียรก็เห็นพร้อมกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ส่วนมากก็จะบ่ใส่ใบเพิ่นต้นนี้เพราะว่าเพิ่นสูงก็จะไปใส่ใบต้นที่ที่ครูหนูเพียรเอ็นลงนะคะ ต้นนี้เก็บหน่วยอย่างเดียว ที่หล่นลงเมื่อกี้สามหน่วยแซงเดียวนะคะ แซงเดียวกันค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เป็นตะออนซ่อนอยู่ค่ะหน่วยใหญ่นะคะ รุ่นนี้นี่ค่ะ แซงเดียวเลยสามหน่วยใหญ่ๆเลย ย้อนว่าเฮาบำรุงเพิ่นอยู่เรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ก็จะเฮ็ดให้ต้นมะกรูดแข็งแรง บ่มีโรคมารบกวนนะคะ เท่าที่ครูหนูเพียรปลูกมานี่ก็บ่มีปัญหาค่ะ เบิ่งลักษณะใบที่ครูหนูเพียรต่อยลงมาเนาะ สอยลงมาเนี่ยค่ะก็เป็นลักษณะของใบที่ แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหน้าใบหลังใบ นะคะ ก็จะบ่มีโรคค่ะบ่มีโรค เบิ่งแล้วเป็นใบที่ ปลอดภัยนะคะ นี่คือการผลของการปลูกแบบ เกษตรอินทรีย์เฮาเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ฉีดพ่น สารอิหยังต่างๆนะคะ เฮาก็พยายามสิปลูกให้เป็นออร์แกนิกให้ได้หลายที่สุดนะคะ เพื่อสุขภาพของเฮาเองค่ะท่านผู้ชม เฮาปลูกเอง เฮากินเองใช้เองนะคะเฮาก็ปลอดภัยของเฮาเองนะคะ สังเกตเบิ่งผิวบักกูดนะคะ เขาก็ เบิ่งแล้วก็ปลอดภัยดีค่ะท่านผู้ชม เป็นที่พอใจนะคะ นี่ค่ะ มะกรูด ที่ปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์นะคะได้หน่วยส่ำนี้ก็โอเคแล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นที่พอใจแล้วนะคะ นี่ค่ะโอเคเลย ทั้งใบ ทั้งผลนะคะเป็นที่น่าพอใจค่ะ ต่อไปเฮาสิมาเบิ่งวิธีการบำรุงต้นมะกรูดค่ะท่านผู้ชมว่าเฮาบำรุงรายปีจั่งใดล่ะกะแต่ละมื้อแต่ละสัปดาห์เฮาบำรุงเขาจั่งใดนะคะจั่งสิได้ใบดกใบหนาต้นใหญ่แล้วก็หน่วยดกนำหน่วยใหญ่นำนะคะมาเบิ่งกันค่ะส่วนการบำรุงรักษาต้นมะกรูดต้นนี้ครูหนูเพียรก็ใส่ฟางกับขี้งัวนะคะเป็นปุ๋ยแบบว่าใส่ปีละเทื่อค่ะท่านผู้ชมส่วนขยะเศษอาหารก็จะเอามาบำรุงเป็นรายสัปดาห์รายมื้อนะคะคือจะเป็นอาหารรายปีแล้วก็เป็นอาหารแบบรายสัปดาห์นะคะท่านผู้ชมหรือแล้วแต่จำนวนขยะว่าเฮาสิมีหลายส่ำใดนะคะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่คือฟางนะคะเขาจะเป็นจังซี่ค่ะฟางหน้าฝนนะคะเขาก็จะเริ่มเปื่อยผุพังตอนครูหนูเพียรเอามาใหม่ๆนะคะฤดูการเก็บเกี่ยวเขาก็จะเป็นฟางแบบหอบมานะคะเป็นแล้วก็เป็นฟางมัดเวลาเขาจะเอามาใส่ก็จะหอบมาเนาะแต่ว่าพอเป็นหน้าฝนมันก็จะมีสภาพแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคือเขาเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะคะเขาก็เอามาบำรุงโคนมะกรูดได้เลยนะคะอันนี้เป็นการให้รางวัลเพิ่นเป็นรายปีค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเอาห่างจากต้นมะกรูด ประมาณครึ่งเม็ดนะคะ เอาฟางลงตามด้วยขี้งัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฟางที่เฮาใส่ห่างจากโคนมะกรูดประมาณหนึ่งเม็ดนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาสิเอาขี้งัวมาใส่ ล่ะ มันก็จะเกิดการหมักนะคะ มันก็จะเกิดการหมักแล้วก็จะเกิดความร้อนนะคะ ระวังอย่าให้มันใกล้กับ เหง้ามะกรูด เพราะมันจะเป็นอันตรายนะคะ ความร้อนจากการ ทับถมกันของพืชกับขี้งัวนี่นะคะ ต้องห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรเสมอนะคะท่านผู้ชม หรือ จะเบิ่งทรงพุ่มของเพิ่นก็ได้นะคะ เบิ่งทรงพุ่มของเพิ่นก็ได้ว่าทรงพุ่มเพิ่น จะห่างออกจากต้นซ้ำใดนะคะ ขอบของพุ่มนะคะ เฮาก็ใส่ซ้ำนั่นได้นะคะ เพิ่นก็สามารถหากินได้รอบๆนี่ค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นว่าอยากให้เพิ่นกินแล้วเอาไปสุมใส่เหง้าเพิ่นเลยบ่แม่นนะคะท่านผู้ชมหลักการต้นหยังก็สร้างให้เอาห่างออกมาเท่ากับทรงพุ่มของเพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะรอบๆนี่ค่ะ รากฝอยที่มีหน้าที่ในการหาอาหารส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะอยู่รอบๆรอบๆโคนต้นออกไปนะคะ มาละค่ะท่านผู้ชมฟางนะคะ ฟางเฮาใส่ไปรอบๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใส่ไปรอบๆ ฟางนี่เอาชิดขอบก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นขี้งัวอย่าเอาใส่ชิดขอบนะคะ ในบางส่วนก็ชิดขอบได้อีกบางส่วนที่เฮาสิเอาถมขี้งัวเฮาก็ให้ห่างออกจาก ต้นเพิ่น หนึ่งเมตรนะคะ เป็นอย่างน้อย นี่ค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นรอบของขี้งัวนะคะ อันนี้ครูครูหนูเพียรสิสาธิตให้เบิ่ง เครื่อง เครื่องต้นนะคะ อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยว ก็จักสิเฮ็ดภายหลังนะคะ เพื่อประหยัดเวลา ขี้งัวเฮาจะเอาโรยๆนะคะท่านผู้ชม ห่างจากโคนต้น อย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะ เอาโรยทับฟางค่ะ เอาโรยทับฟาง บ่ต้องใส่หลายนะคะ ขี้งัวจะเป็นขี้งัวหมัก หรือจะเป็นขี้งัวที่บ่หมักก็ได้ แต่ว่าให้เป็นขี้งัวแห้งนะคะท่านผู้ชม ข้อสำคัญคืออย่าใส่หลาย ฟางสามส่วนใส่ขี้งัว ส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากให้สวนเฮาดูเรียบร้อยนะคะบ่ให้มองเห็นขี้งัวเนาะเฮาก็สามารถปกปิดชั้นสุดท้ายได้ด้วย ใบไม้แห้งหรือใบใบไม้สดก็ได้นะคะ เอาปิดไว้เป็นชั้นสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม มันก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ ก็จะบ่เห็นขี้งัวนะคะ นี่ค่ะ ขวดเคลียร์เอาน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละค่ะ บ่อึด ใบไม้แห้งใบไม้สด ทับถมเข้าไปค่ะ เขาก็จะย่อยสลาย ไปเป็นอาหารของต้นมะกรูดเฮานะคะ เพิ่นก็จะสลายไป ย่อยสลายไป ภายในสองเดือนนี่ค่ะท่านผู้ชม แล้วเฮาก็ค่อยเริ่มรอบต่อไปนะคะ แต่ว่าในช่วงระยะหนึ่งปีนี่นะคะเฮาก็จะให้ปุ๋ยเป็นรางวัลเพิ่นเนาะ ปีละเทื่อนะคะ ขี้งัว ขี้งัวสลับกับใบไม้เนี่ยค่ะ กับฟางนี่ค่ะ ก็ให้ปีละเทื่อ ที่นี่ก็จะมีให้รางวัลนะคะ ให้รางวัลเพิ่นเป็นรายสัปดาห์หรือรายมื้อก็ได้ค่ะท่านผู้ชมถ้ามีหลายนะคะ นั่นก็คือเศษอาหารนะคะ ก็เฮ็ดคือครูหนูเพียรเว้าในคลิปก่อนๆนะคะ เดี๋ยวสาธิตเบิ่งเลยเนาะว่า ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละมื้อที่เฮามีเศษอาหารเฮาก็สามารถเอามาเสริมได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ สัปดาห์ละเทื่อหรือสองเทื่อหรือเดือนละเทื่อก็แล้วแต่เหตุการณ์นะคะ มาละค่ะ รางวัลรายสัปดาห์หรือรายวันนะคะ ก็คือเศษอาหารจากครัวเรือนนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้ได้มาบ่หลายนะคะ บางมื้อก็จะแบ่งให้ต้นอื่นนำนะคะท่านผู้ชม มันก็จะตกประมาณสัปดาห์ละเทื่อสองสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าเราต้องแบ่งให้ต้นอื่นนำ ให้ห่างจากโคนต้นนะคะ หนึ่งเมตรขึ้นไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ หนึ่งเมตรขึ้นไปนะคะ เพื่อว่าบ่ให้เกิดความร้อนต่อต้นมะกรูดนะคะ เพราะว่าการการหมักเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนนะคะ แม้ว่าเราจะใส่ขี้งัวที่หมักแล้ว แต่ว่าเศษอาหารของเรามันยังบ่หมักนะคะ มันก็จะเกิดการย่อยสลายและก็เกิดความร้อน ดังนั้นเราจะต้องห่างๆเงาเพิ่นไว้อย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะ ย้ำอยู่เรื่อยค่ะ พอเทเศษอาหารแล้ว เราก็เอาขี้งัวมาถม เอาขี้งัวมาถมแล้ว ขี้งัวหรือจะเป็นปุ๋ยหมักที่เราเฮ็ดไว้แทนขี้งัวก็ได้นะคะ ขี้งัวจะหมักหรือบ่หมักก็ได้ ถ้าบ่หมักอย่าใส่หลายนะคะ ถ้าหมักแล้วก็ใส่หลายได้เพิ่มขึ้นน้อยนึงนะคะท่านผู้ชม ถมเศษอาหาร หลังจากเอาเศษอาหารใส่แล้วก็ทับถมด้วยขี้งัว ต่อจากขี้งัวก็คือเศษใบไม้นะคะ อาจจะเป็นใบไม้แห้งหรือใบไม้สดก็ได้ค่ะ เพื่อให้สวนของเฮามีความเรียบร้อยบ่เลอะเทอะน่าเกลียดนะคะ ท่านผู้ชมก็เฮ็ดแบบนี้นะคะ รอบต้นไปเรื่อยๆนะคะ รอบทรงพุ่มของเพิ่นไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมนี่ค่ะ เป็นรอบๆรอบไปเรื่อยๆ อันนี้ครูหนูเพียรสาธิตให้เบิ่งเคิ่งหนึ่งนะคะ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ มื้อหนึ่งอาจจะได้เคิ่งต้นหรือได้อาจจะได้กองเดียวก็ได้นะคะ กองเดียวหน่อยๆก็ได้ มื้อรุ่นมากก็ขยับไปขยับไปขยับไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันรอบต้นค่ะ ค่ะครูหนูเพียรก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ชม ที่อยากมีต้นมะกรูดไว้ในสวนสักต้นหนึ่งนะคะ อยากได้ต้นใหญ่ๆใบดกใบหนา มีหน่วยดกๆ แล้วก็หล่นให้เฮาเก็บได้คู่มือค่ะท่านผู้ชม ครูหนูเพียรก็บอกไปแล้วนะคะว่าใส่อีหยังปลูกใส่กิ่งหรือใส่เมล็ดนะคะ ปลูกอยู่ดนปานใดจังสีเป็นหน่วยนะคะ แล้วพอเพิ่นเป็นหน่วยแล้ว ถ้าเฮาบ่บำรุงหน่วยของเพิ่นก็จะน้อยลงน้อยลง เฮ็ดจั่งใดหน่วยบักกูดจั่งสิใหญ่อยู่ตลอดเวลา เฮาสิมีการบำรุงจั่งใดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก่อนสิจากกันครูหนูเพียรก็อยากขอให้ท่านผู้ชมกดติดตามไว้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ มีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆในการปลูกพืชผักครูหนูเพียรกะสิส่งไปให้ท่านผู้ชมคือเก่านะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ